พี่โอมพี่ฟลุ้คครับ เป็นยังไงบ้าง เห็น มาอยู่ในเชือกป่านเหมือนกันยังไง
มาแวบแวบแวม
แบบ เล่าให้ฟังหน่อยมันมีความแบบแตกต่างกันยังไงระหว่างด้ายแดงกับเชือกป่าน
จริงๆมันแทบจะไม่มีความแตกต่างเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือ เชือกป่านมันคือเป็นเส้นเรื่องที่มันดำเนินไปจริงๆมันคือพร้อมๆกับด้ายแดงเลยครับแต่ว่าอันนี้เราจะเห็นในอีกมุมมองหนึ่งของตัวละครมากกว่า
ครับ
คือเรารู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมา ร่วมโปรเจกต์นี้เพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่มันหลายปีเนาะกว่าเราจะได้ถ่ายทำแล้วกว่าจะได้
ใช่
on จริงๆทุกคนก็แบบโตกันแล้วแล้วก็เก่งกันมากๆอยากจะเล่าว่า ช่วงในกองอ่ะคือถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมกับนักแสดงหลายท่านมากแต่ว่ากับหลักๆอย่างเปรมกับพี่บุญอย่างเงี้ยเราพี่แซมหรือว่าใครก็ตามที่ผู้ได้เข้าไปบ่อยเราก็จะรู้สึกว่า เขามีความตั้งใจมากๆแล้วเรา นับถือเขามากเลยนะว่าแบบคือเขาอยากให้ผลงานชิ้นนี้มันออกมาดีที่สุดอะอะไรที่แบบ เขารู้สึกว่าเฮ้ยพี่ถามเขาจะถามพี่นิวตลอดว่าแบบ ถ้ามันไม่ดีอะเดี๋ยว เขา ขอใหม่อีกทีได้ไหมเขาจะแบบอยากทำให้มันออกมาให้ดีที่สุดซึ่งเราอยากให้ทุกคนได้เห็นความพยายามของเขาแล้วก็ เนี่ยแหละครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเขา เก่งมากๆชื่นชมจริงๆครับ
ครับ
มีแต่กำลังใจเต็มไปหมดเลยเนาะ
จริง
มันรู้สึกตื้นตันแทนเลยตอนเนี้ย
มันเห็นถึงความแบบตั้งใจของทุกคนจริงๆอ่ะ
ใช่จริง
จริงๆผมแบบผมรู้สึกว่าผมได้ครูได้พี่ที่ร่วมงานด้วยกันดีอย่างผมเรียนรู้หลายอย่างเลยจากพี่โอมพี่ฟลุ้ค
อย่ามาเรียกพี่เลย
เอ้ย
เราเป็นเพื่อนกัน
คือผมต้องบอกก่อนว่า พี่โอมกับพี่ฟลุ้คคือ อย่างพี่บุญน่าจะเข้าใจหลายๆคนน่าจะเข้าใจเราเคยแบบว่าอยู่ในแบบว่า position ที่แบบว่าเราไม่ได้เป็นคน lead เรื่องเราเห็นการทำงานของฟลุ้คกับโอมมาโดยตลอด
ใช่
เราก็จะพยายามศึกษาวิธีการทำงานของเขาวิธีการที่แบบเขาอ่านบทอะไรเงี้ยผมบอกเลยฮะว่าผมได้เพื่อนร่วมงานที่ดีมากๆทั้งสองคน
ดีมาก
คุณก็เก่งมากๆ
ขอบคุณมาก
ต่อไป
ต่อไปนะครับ
ต่อไปพี่โอมพี่โอมพี่โอมยังไม่พูดใช่
รีบเยอะ
ครับผม
เราเนี่ย
โอ้ย
พี่โอมครับ
เกือบดึงมาซึ้งเลยนะครับนี่ ครับโอ้ย
เหมือนกันเลยครับรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ครับ รู้สึกเป็นเกียรติครับ คือโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่มัน ตั้งแต่ก่อนจบด้ายแดงแล้วคือเรื่องนี้คือเรื่องที่ โอ้เรารอกันมา 2-3 ปีนะครับ แล้วก็ดีใจที่วันนี้ภูมิใจมากๆ เห็นตอนที่เดินออกมาเห็นพี่นิวร้องไห้เลยคือแบบว่า
อุ้ย
ก็นะฮะแล้วผมรู้สึกว่าแฟนคลับทุกๆคนให้การ support ที่ดี แล้วก็ทุกๆคนอย่างที่ฟลุ้คบอกเมื่อกี้ว่าได้สังเกตการทำงาน โอเค ผมขอพูดถึงกันว่า พูดถึงในฝั่งของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแต่ผมก็ยังอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งของนักว่ายน้ำฝั่งอะไรคือ มันเป็นเหมือนบรรยากาศเดิมๆครับที่ทุกคนตั้งใจแบบถึงที่สุดเหนื่อยมากมันเหนื่อยถึงที่สุดจริงๆไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือว่านักแสดง คือทุกคนทำเต็มที่กันมากแล้วก็อยากให้ผลงานนี้ออกมาสู่ ทุกๆคนวันนี้เห็นดีใจที่ทุกคนชอบมากๆนะครับผมยังไงฝากเนื้อฝากตัวฝากทุกอย่างฝากเชือกป่านไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ สุดยอดจริงๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับต่อไปต่อไป
เอาล่ะ